วิธีการตรวจหาเรื่องการแพ้อาหารเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ อย่างแรกก็คือการตรวจเลือดนะครับ เพื่อหา ชนิดของอาหารที่แพ้นะครับ ว่ามีภูมิคุ้มกันต่ออาหารนั้นๆไหมนะครับภูมิคุ้มกันที่จะชัดเจนนะครับ ว่าค่อนข้างมีความเฉพาะเจาะจงต่อเรื่องการแพ้อาหารเนี่ยเขาจะเรียกว่าตัว IgE นะครับที่ตรวจได้ในเลือดนะครับ อันนี้ก็สามารถตรวจได้หลายชนิดเหมือนกันในตัวที่เจอได้บ่อยๆนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งที่จะทำการตรวจได้นะครับ ว่าแพ้ไหมก็คือเขาเรียกว่าการทดสอบผิวหนังหรือว่า skin test นะครับ ก็คือ ใช้เหมือนกับว่าสารที่สงสัยว่าจะแพ้หรือว่าอาหารชนิดนั้นๆแหละนะครับ เอามาคล้ายๆสะกิดลงที่ผิวของเด็กนะครับ ว่าดูว่ามีปฏิกิริยาอะไรไหมนะครับ ถ้ามีขึ้นมาก็น่าจะแพ้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็อาจจะใช้ทางใดทางหนึ่งในการตรวจสอบตรงนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยังมี เขาเรียกว่ายังไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะ เพราะว่าการแพ้บางอย่างเนี่ยก็เป็นแบบที่ เป็นแบบ non IgE หรือว่าไม่ได้มี แบบปฏิกิริยาที่ตรงผิวหรือว่าในเลือดขึ้นมาชัดเจนนะครับ กลุ่มพวกนี้ก็ที่สำคัญนะครับ ก็ต้องใช้การสังเกตอาการหรือว่าบางกรณีนะครับ ถ้าสงสัยมากๆนะคุณหมอเขาอาจจะนัดมาเขาเรียกว่าทำการทดสอบให้กินแล้วก็สังเกตอาการนะครับ เขาเรียกว่า food challenge test นะครับ ว่า ดูไปเลยว่าเนี่ยสงสัยว่าแพ้แล้วกินแล้วมีปฏิกิริยาอะไรไหม แต่ว่าพวกนี้จริงๆแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเคยมีประวัติว่าสงสัยเสี่ยงแพ้แล้วค่อนข้างเป็นรุนแรงเนี่ยไม่แนะนำให้ไปกินซ้ำเองที่บ้านนะครับ เพราะว่าบางรายจะเป็นแบบแพ้รุนแรงได้มาก แล้วก็อาจจะช่วยเหลือได้แบบต้องรีบให้ได้รับการช่วยเหลือ นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นกรณีนั้นจริงๆแนะนำว่าอาจจะต้องมาปรึกษากับคุณหมอเด็กนะครับ อาจจะเรื่องคุณหมอภูมิแพ้ด้วยนะครับ เพื่อประเมินว่าอาจจะทำเทสใน โรงพยาบาลแล้วก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ ถามว่าทำไมนะครับเด็กที่ไม่ได้เป็นภูมิแพ้อะไรแล้วเขาถึง ไม่ได้แนะนำให้งดอาหารต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ตามนะครับก็พบว่าบางทีเด็กที่ไปงดอาหารหลายๆอย่างโดยเฉพาะนมวัวแล้วก็ไข่เนี่ยมีเหมือนกับอาจจะขาดโอกาสในการกินอาหารนั้นๆ ไปแล้วก็ทำให้ได้รับสารอาหารต่างๆได้ไม่ครบถ้วนนะครับเจอว่าอาจจะมีการขาดสารอาหารได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือสรุปว่าถ้าเกิดไม่ได้แพ้นะครับ ก็ยังไม่จำเป็นต้องงด แต่ถ้าเกิดสงสัยกินแล้วอาการไม่ดีสงสัยจะแพ้หรือว่าแพ้แล้วเนี่ยถึงค่อยงดอาหารนะครับ